เมื่อวานได้สี่ดอก วันนี้เจอสองดอกนะ คนหาบ้าเห็ดโคน คนหาบ้าเห็ดโคนบ้าก็ไม่รู้ขึ้นขึ้นมาแค่นี้ เก็บเห็ดโคนเห็ดโคนนะ เห็ดปลวกในวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะวันอาทิตย์นะ วันนี้ตะภูก็เจอแล้วสองดอกนี่ เออมันจะขึ้นเพียงแค่นี้เหรอ เดิมเฮงๆมันมา นี่จ้ะ เป็นไงจ้ะ เดี๋ยวยาวเลยจ้ะ เห็ดปวกกระจวบจ้ะ นี่จ้า งามๆสวยๆเลยจ้าจ้าพี่น้อง แต่แปลกทำไมมันขึ้นทางนี้งงมากเลยครับ นี่คือพี่น้อง ขึ้นกลางกอน้ำ นี่โอ้โหดอกใหญ่ๆยาวๆนี่พี่น้อง ดูสิ นี่จ้า ไม่ใช่คนยาวๆนี่จ้ายาวสะใจเลยจ้ะพี่น้อง กับกรอบกับกรอบจ้าเห็นไหมจ้า ดูนางซ่อนอยู่เนี่ย ต้องใช้วิชาแหวกเลย นี่ บางทีคนก็ไม่เห็นตอนตูมนี่ไงเห็นไหม ตอนตูมมันจะเห็นยากเห็นปะนี่ไง นี่ไง ตอนตูมมันเห็นยาก ขึ้นตามกอน้ำนี่ นี่จ้า แซ่บ จ้า โอ้โห สองดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ไม่ใช่จ้ะสามดอกจ้ะ โอ้โห ตุ่มๆไม่สวย สวัสดีจ้าพบกับตาภูพาลุยวันนี้ตาภูก็มาขอกำลังใจจากจากพี่พี่น้องๆทุกคนนะครับเราจะไปเลาะหาเห็ดกันครับผมไปเลาะมันหมานเอาเห็ดมาฝากพี่น้องทุกคนเลย ให้พี่น้องได้เห็ดสวยๆเห็ดชมๆมาสนุกสะออนกับตาภูนะครับมาเก็บเห็ดด้วยกันนะครับตาภูแวะมาเวียนมาขอกำลังใจหน่อยครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ ทั่วโลกเลยนะจ๊ะที่แวะเวียนมาดูคลิปตาภูนะค่ะตาภูมันมาจริงๆมาเจอแล้วจ้ะนี่ เห็นไหม อืม ตุ่มๆจ้าพี่น้อง อืม เห็นไหม นี่จ้า นี่จ้าเห็นไหม สวยๆเลยจ้า นี่จ้าพี่น้องตุ่มๆจ้าสองดอกจ้า เห็นไหมจ้า ดูนางซ่อนอยู่เนี่ย ต้องใช้วิชาแหวกแหวก นี่ บางทีคนก็ไม่เห็นตอนตูมนี่ไงเห็นไหม ตอนตูมมันจะเห็นยากเห็นปะนี่ไง นี่ไง ตอนตูมมันเห็นยาก ขึ้นตามกอน้ำนี่ นี่จ้า แซ่บๆนี่ มันจริงๆจ้าพี่น้องจ้า ดูสิพี่น้อง ขึ้นกลางกอน้ำ นี่โอ้โหดอกใหญ่ๆยาวๆนี่พี่น้อง ดูสิ อืม นี่จ้า ตูมจ้าฉลอมฉลอม ดอกอ้วนๆเลย นี่จ้า นี่จ้ากำลังเกิดจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ซ่อนอยู่นี่เห็นป่ะ ดอกอวบๆเลยพี่น้องอืม อืม อืม อืมดอกยาวจ้าสามดอกงามจ้า จ้า โอ้โห สองดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ไม่ใช่จ้าสามดอกจ้ะ โอ้โห ตุ่มๆสวยๆจ้า ตูมอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าโอ้หลุดเลย นึกว่าโคนลึกอันนี้ไม่ลึกอันนี้อยู่อยู่หัวดินหน้าดิน ต้องงัดงัดแล้วงัดแล้วได้โคนยาวๆจ้ะพี่น้องตูมๆจ้ะ ตูมจ้า เราทั่วเลยแบบนี้จ้า ผมมีแต่ของเนี้ยให้มันทึกเลยนะไม่ได้โคนยาวๆนี่เลย ยาวสะใจเลยจ้ะพี่น้อง กรอบกรอบกรอบจ้า เห็นพี่น้อง อืม งานที่จ้าโอ้ นี่จ้า ตุ่มตูมจ้า ตุ่มตูมจ้า นี่จ้า อืม ดอกยาวเฟ้ย นี่จ้าพี่น้องจากตะปูเก็บเกิดทุกคนนะจ้า นี่จ้า แต่เสียดาย ขึ้นน้อยไปหน่อย <laughs> ตุ่มๆจ้าพี่น้อง ตุ่มๆจ้าพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้าพี่น้อง อืม อืมยาวๆเลยจ้ะ จ้า ชุดนี่ งามๆจ้า เห็นแวบๆนี่จ้าพี่น้อง อืมนี่จ้า สดๆเลยจ้าพี่น้องจ้า เห็ดกระด้างจ้ะที่นี่เกิดทุกเมื่อเลยนะ อืมดูแต่น้อยต้อง นี่จ้า มีให้เก็บก็เก็บเนาะ นี่จ้างามๆจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องจ้า จ้า ขอบคุณเลยจ้ะ นี่จ้า นุ่นจ้านุ่นจ้า จ้า อ่าสองดอกจ้าพี่น้อง โอ้โห สองดอกงามๆจ้าตรงๆจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า สองดอกจ้าพี่น้องนี่จ้า นี่จ้านี่จ้า นี่จ้า งามๆจ้าพี่น้อง อือหือแหละ นี่จ้ะพี่น้องเห็นไหมจ้ะ นี่จ้า ตูมสวยเลยจ้ะ นี่ เห็นไหม หลังพี่ นี่อ๋อ จ้างามจ้าเก็บเห็ดคนละจ้า เมื่อวานได้สี่ดอก วันนี้เจอสองดอกนะ คนหาบ้าเห็ดโคน คนหาบ้าเห็ดโคนบ้าก็ไม่รู้ขึ้นขึ้นมาแค่นี้ เก็บเห็ดโคนเห็ดโคนนะ เห็ดปลวกในวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะวันอาทิตย์นะ วันนี้ตะภูก็เจอแล้วสองดอกนี่ เออมันจะขึ้นเพียงแค่นี้เหรอ เดินเฮงๆมันมา นี่จ้ะ เป็นไงจ้ะ เดี๋ยวยาวเลยจ้ะ เห็ดปวกกระจวบจ้ะ นี่จ้า งามๆสวยๆเลยจ้าจ้าพี่น้อง แต่แปลกทำไมมันขึ้นพันนี้งงมากเลยครับผมใครเป็นเซียนเนี่ยช่วยเม้นหน่อยครับเป็นเพราะยังไงครับผม ตะภูงงครับผม ไปเลยครับต่อครับผมคลิปนี้ก็นี่ครับประมาณนี้ครับ สักสามโลได้ครับตุ่มๆมันบานบ้างครับนะครับแล้วก็ เห็ดปวก นะครับ สองดอกเห็ดโคนสองดอกครับขึ้น ขึ้นหน้าเหนื่อย <laughs> คนหาเหนื่อย ตามล่าเหนื่อยครับสองดอก ไม่เป็นไรครับเราสู้ต่อไปวิถีชีวิตของเรานะครับ ก็ตะภูก็มาขอกำลังใจนะครับคนละไลค์คนละแชร์กดกระดิ่งสั่น แล้วก็แชร์ให้ตะภูด้วยเป็นกำลังใจตะภูด้วยนะจ๊ะตะภูมาขอกำลังใจนะจ๊ะก็คลิปนี้ตะภูไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับพี่น้องทุกคนครับผม